สวัสดีค่ะ เจอกันตอนเย็นนะคะกับ Kapiew Lifestyle Channel Kapiew ร้อยเอ็ด Lifestyle Channel มื้อนี้แม่บ้านจะเฮ็ดของหวานนะคะ จะเฮ็ด เม็ดสาคู จะเฮ็ดอ่าสาคูนี่ล่ะสาคูกับกะทิเขาเอิ้นมาจังใดล่ะสาคูกะทินี่ล่ะ ทาพิทาพิค่ะอยู่นี่เขาเอิ้นอันว่าจังสีเนาะอันนี้เม็ดหน่อยนะคะ เม็ดหน่อย ตอนนี้แม่บ้านต้ม ต้มอู้ come back now right ใส่ลูกชายไปซื้อน้ำตาลนะคะ Alright,
Yeah.
thank you. I think that come back. Thank you. You buy any some sweet?
Yeah.
บ่เฮ็ดหลายค่ะแม่บ้านสิเฮ็ดครึ่งหนึ่งทำอีกครึ่งหนึ่งเพราะว่าทำหลายก็บ่ผู้ใดกินเบิดคือเก่า
fifty p.
เก็บเก็บไว้ ครึ่งหนึ่ง
Got some orange juice.
โอ้ orange juice.
Actually, no, tropical, so pineapple, mango,
Alright.
and some brown sugar.
Okay, thank you. Right. แม่บ้านสิเฮ็ดเป็นน้ำที่ตุงเลงจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ นี่นะคะสักครู่แม่บ้าน กำลังต้มอยู่ ทำของหวาน อันนี้ก็กะทินะคะ กะทิแม่บ้านต้มใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อย สิกินค่อยตักราดจังสินะ โซฟี่มากินนะคะ แมทธิวนี่กับพ่อบ้านนี่บ่ปานใดแต่ว่าแมทแต่ว่าโซฟี่ชอบทาน ต้มแล้วก็จะเอามา ใส่ในล่างนะคะ ฮู้ได้ยังไงว่ามันสุกอะมันสิบ่มีตาขาวๆนะคะ ต้มเอาน้ำยางมันออก เออยังก็ล้างล้างยางมันออก สิมีแบบใหญ่ๆพร้อมนะคะ แบบใหญ่ๆ ใส่น้ำล้างออกนะคะ มาเบิ่งต่อ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ล้างอันเหนียวๆมันออกแล้วก็จะไปใส่ใน กะทิเฮานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บ้านเอาเทลงใส่ในกะทิเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยังร้อนอยู่รอให้เย็นๆเราถึงจะกินนะคะ โซฟีมากกับพอดีแหละ รสชาติเป็นยังไง หวานพอดีนะคะ ไม่หวานมาก ทาดา อาจจะเสียงดังจังหน่อยนะคะ แม่บ้าน เอ่อ ปั่นผ้าอยู่ อาหารเย็นนี้แม่บ้านเฮ็ดให้ พ่อบ้านกับโซฟี faggot นะคะ เป็นหมูหมูก้อนปั้นอยู่ในเกรวี่ แมทธิวบ่มัก แมทธิวบ่มักแม่บ้านสิเฮ็ดเอ่อ egg on toast for ให้แมทธิวดอก คือ ไข่กับขนมปัง จะเป็นหยังแมทธิวบ่มักว่าซั่นเถาะ บ่มักมันก็บ่อยากกินให้ก็เอา อันที่ว่า faggot ก็ต้องกินกับมันบดนะคะแม่บ้านก็สิ เฮ็ดมันบดให้ สองพ่อลูกนะคะเฮ็ดให้บ่หลาย โซฟีนมักกิน กินจนเบิด เดี๋ยวหั่นมันฝรั่งก่อนนะคะ แล้วก็ยามแลงยามหยังมากคือยามเฮ็ดอาหารบ่มีแนวบ่มีเวียกบ่มีเวียกนี่ไง ถ้าเฮ็ดอาหารแต่ลูกของแม่บ้านกินหยังติ แม่บ้านสั่งต้มแซ่บว่าซั่นเบ้ยสั่งต้มแซ่บ กับหมู่คนไทยที่เขาขายนะต้มแซ่บกับต้มเครื่องในว่าซั่น เขาสิมาส่งประมาณหลังทุ่มหนึ่งว่าซั่นโอ้ แม่บ้านก็เลยสิท่ากินว่าซั่นเถาะท่ากินต้มแซ่บลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ถามว่าเบิ่งหน้าต้มแซ่บแม่บ้านเนาะ <laughs> มันสิเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่ เฮาก็สิเคยสั่งกินกับเขาล่ะ เห็นเขาเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วเห็นว่าแซ่บก็เลยสิสั่งกินลองเบิ่งนะคะ กำลังทำอาหารเย็นให้แมทธิวอยู่นะคะ Fry egg on toast นะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงหกโมงเย็นดีนะคะ มืดตื้อๆเลย รอ toast ก่อน อู้ toast ได้แล้วนะคะ แมทธิวบ่มักกิน faggot นะคะ ก็เลยต้องเฮ็ดอันนี้ให้ลูกชาย แม่บ้านพาเพื่อนคนไทยมาส่งต้มแซ่บอยู่ ได้กินง่ายบ่เนาะ แต่ก็สิท่ากินว่าซั่นเนาะ จะรอกิน ทาดา <laughs> อุยตายแล้วเดี๋ยวนะครับ ทำ mashed potato นะคะ ทำ mashed potato นี่ทำง่ายมากนะคะ ก็มันฝรั่งมาต้มให้มันเละๆหน่อยนะคะ แต่ไม่ถึงกับเละมากมันจะเละคาหม้อเรา เราก็ทำ เราก็เติมเนยลงไป เติมเนยแล้วก็นมลงไปมันจะได้ไม่แห้งนะคะ แล้วเราก็ทำการบด บดจนไม่ให้เหลือเป็นก้อนนะคะ นี่แหละค่ะวิธีทำ mashed potato ลืมใส่ butter ลงไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อู้ยร้อน เสียงดังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ปิดไว้ก่อนมันดัง ทาดา อู้ นี่นะคะ ค่อยแกะ ให้สามก้อนเลย ให้คนละสามก้อน อ้าว อุ้ยร้อนจังเลย นี่นะ อันนี้ของโซฟี ทาดา นี่นะคะ อาหารเย็นของพ่อบ้านแล้วก็คุณลูกสาวนะคะ โซฟีอยากจะกินของหวานนะคะ
Dessert.
Jesus one enough?
Uh, just a tiny.
A little bit more?
Yeah.
Ta-da! สาคู a show show eating show babe. Mm. Let mommy try some. Mm. Mm.
Hey, <laughs> Mom,
Mm. Mm. Very tasty. ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kapiew ร้อยเอ็ด Lifestyle Channel ด้วยนะคะ Oops. จะเก็บ จะเข้าตู้เย็นไว้นะคะ มันจะได้ไม่บูด จะเหลือไว้ตัวตัวเองกินน้อยหนึ่งแม่บ้านทาต้มแซ่บอยู่นะคะ หิวข้าวจังเลยแต่ว่าไม่อยากไม่อยากกินก่อนกลัวไม่อร่อย จะกินค่อยเอา โอ้ย forget ask daddy เดียวนะคะ ตอบชิ้นเยื่อขาดใหญ่มากเนอะว่าซานบ่กินว่าซานไม่กินก็ไม่กิน นี่นะคะ Put some in the fridge. Yeah, okay, thank you. All done. แล้วนะคะแม่บ้านจะเอาเข้าตู้เย็นละไปเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ